สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โหรฟองสนานฟันฉับ โหรฟองสนาน เผยคำทำนายดวงการเมือง จะได้รัฐบาลหน้าเก่าหรือใหม่ โหรฟองสนานจามาจันทร์เผยคำทำนายดวงการเมือง หลังจากเลือกตั้งนายกคนที่ 30 ของประเทศไทย จะได้หน้าเก่าหรือหน้าใหม่ สถานการณ์การเมืองในประเทศไทย เรียกได้ว่ากำลังร้อนแรงเป็นที่น่าจับตามอง ล่าสุดผู้สื่อข่าวไทยนิวได้สัมภาษณ์โหรฟองสนานจามาจันทร์เกี่ยวกับดวงการเมือง โดยเผยว่าหลังเลือกตั้งเมืองเรายังไปได้ดีอยู่ แต่ว่าการเมืองก็อาจจะมีอารมณ์กันเยอะมาก อาจจะมีเรื่องวุ่นวาย เช่น การประท้วงต่อสู้กัน แต่ในที่สุดเขาก็หาทางออกกันได้เอง ในการที่จะตั้งรัฐบาลฝ่ายค้านให้รอดูนิดนึง เพราะจิตใจคนไทยจากดวงเมืองโดนกระทบมาก เดี๋ยวมันจะมีลีลาของการคลี่คลาย คือเริ่ม 18 ตุลาคม 2566 เป็นต้นไป และ 21 เมษายน 2567 เป็นต้นไป และจะเข้าสู่ปีที่ดีของเมืองมาก สิ่งที่ต้องรีบทำคือ 21 เมษายน 2567 วันเกิดเมือง ถึงวันเกิดเมือง 21 เมษายน 2568 1 ปีที่เมืองเรา โอกาสทองต้องรีบทำปีนี้ ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร ต้องรีบทำเลย เพราะดาวใหญ่ให้คุณหมด ดาวร้ายหลบมุม ดาวประจำตัว ดาวประจำชีพเมืองเป็นสี ตกภูมิสุขอีก ลาภมากเลยเมือง นี่คือโอกาสทองของเรา เชิญชวนกันฟันฝ่าไปให้ถึง 21 เมษายน 2567 ส่วนกรณีเรื่องวุ่นวาย โหรฟองสนานเผยว่าไม่ว่าจะเป็นยังไง มันก็เป็นวิถีทางของประชาธิปไตยนะ เราต้องยอมรับแต่การใช้อำนาจทางการเมือง และการใช้อำนาจในการใดๆ ทุกฝ่ายต้องระมัดระวังให้มาก เพราะพฤหัสกำลังเป็นกาลีจรหมายถึงการใช้กำลัง การใช้อำนาจทางกฎหมายต้องระวังมาก เพราะเรื่องร้ายอาจจะเกิดกับฝ่ายตุลาการ เกิดกับหมอ โหร ครูบาอาจารย์ เช่น คุณอัฐวิโรจน์ศรีตุลา ก็จากเราไปแล้ว แบบไม่น่าเชื่อ การใช้อำนาจทางกฎหมายจะต้องเที่ยงธรรมสุดขีด ไม่ให้ติ ไม่ให้อะไรได้ แล้วเมืองเราจะผ่านพ้น และเอาตัวรอดเมือง อันที่สองคือ ประชาชนดี ประชาชนส่วนใหญ่จะเป็นสิริมงคล จะออกมาดี และอีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่หลายคนอยากรู้กับเรื่องของนายกคนที่ 30 ของประเทศไทย จะเป็นหน้าใหม่หรือหน้าเก่า ทางด้านโหรฟองสนานตอบว่ามันพูดยากมาก พวกเราไม่มีเวลาเกิดครบทุกคน เวลาเกิดเป็นเรื่องสำคัญมาก มันพูดยาก แต่ใครมาเป็นรัฐบาลสบายกว่า รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และเมืองก็จะได้ฝ่ายค้านที่ดีด้วย ถึงแม้การเมืองจะวุ่นวายขนาดไหน เราจะได้รัฐบาลที่ภาระไม่หนักเท่ารัฐบาลเดิม เห็นพลเอกประยุทธ์ไหม โควิดมา แล้วก็รัสเซียรบกับยูเครน รัฐบาลนี้จะชิวๆกว่า ถ้าเกิดเขาทำงานก็ดีโอเคนะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ